ตอนนี้เราก็ยังอยู่ที่เชียงใหม่กันอยู่นะครับ เรากำลังจะเดินไปรับประทานอาหารนะครับ breakfast <laughs> ปะเดิน ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะน้องเกด
อยู่ที่โรงแรมค่ะแต่ตอนนี้
โรงแรม เราอยู่จังหวัดอะไรคะ
เชียงใหม่
แน่ใจ
แน่ใจค่ะ
เรามาทำอะไรคะ
มาไหว้พระค่ะ ได้เล่นน้ำด้วยนะเมื่อคืนนะ
จริงปะ อืม
สีไฟโคตรสวยเลยพี่กบตอนคืน
ใช่
ไฟอะไรไฟสระน้ำ
ใช่
ค่ะ
ตังอ๋อตังมาจาก
พ่อกบลืมตังค์เหรอ
<laughs>
วันนี้พี่กบลืมตังค์สองรอบแล้ว
อ๋อ ขอบขอบคุณครับขอบคุณครับ
ตาเดินไป
ลืมตังสองรอบแล้วนะพี่กบ
<laughs>
ตอนเช้าก็ทีนึง
เอาไว้พ่อกบลืมลืมอ่ะ
หนูแก
ฮะ
เมื่อวันเมื่อวานก็ลืมเนาะ
เออ
เมื่อวานก็ลืมวันนี้ก็ลืมอีกแล้ว
โอ้เมื่อวานอันที่หนูว่ายน้ำ
เมื่อวานพ่อกบลืมอ่ะ
เดินมาปวดเอวเลยอ่ะ
ที่เขาจะไม่ได้จ่ายค่าแขนอ่ะ พ่อกบเดินไม่ไหวเลยอ่ะ โรงแรมนี้เหรอ
เฮ้ยโรงแรมอะไรอ่ะ น่ากลัวมากไปไปทางนู้น
ไม่ใช่ค่ะ
น่ากลัวมาก
และให้มันเดินใกล้เอง
โรงแรม
ว้าว
โรงแรมผีสิง
เฮ้ยพี่ก็เดี๋ยวพี่ อ้าวเกิดโอ้ยก็ มันไม่ใช่โรงแรม
มันคือโรงแรม
ไปไหนต่อ
มากินเลย
โรงแรมบริษัท จะโยนเกตขึ้นไป
ไปเรื่อยๆอ่ะกบก็ยังไม่รู้เลยครับว่าจะไปไหนพี่นุ้ย
เอาของพี่บอกว่าจะโย
โยนเกต
<laughs> แบบว่าไม่มีที่ไปอ่ะอืม
น
เพื่อ ห้ามจอด
น่ะมันคือธนาคาร
โอ้ประตู
มันคือธนาคารอะไรคะ อ่านสิ
ไทยพาณิชย์
ไทยพาณิชย์
ถูกต้องครับ
ยังอ่านไม่เจอเลย
การน้องเกดไม่อ่านอ่ะ
แล้วรู้นะว่าเป็นธนาคารแต่อ่านไม่ได้
เออ
แจ๋วเลย
รู้แต่อ่านไม่ได้รู้ชื่อนะแต่อยากอ่านแต่อ่านไม่ได้ เออแต่เห็นแล้วด้วยนี่เปล่า
ไหน
ปะ
นี่ไง
ไม่ใช่ อยู่ขวามือค่ะ
โรงแรมนี้มีสระน้ำปะ
นี่
ไม่มี
มันคืออย่าง
สวัสดีครับ ทุกคนเลยนะครับคุณลียองเจสวัสดีคุณดาวเคียงเดือน
อย่าง ประกอบโรงแรมนี้มันคืออย่าง
บอฮู้
บอกรู้
อ้าวตัวพา
ไม่รู้เหมือนกัน
ไหนอะพี่
คุณอ้ำนะจ๊ะบอกว่าไปเที่ยวแม่กำปองหรือยังจ๊ะไม่มันอยู่ตรงไหนอะครับแม่กำปองนี่คืออะไรอะ
น่ากลัวค่ะ
ไป
อ่า
ไปไปไป
รถอ่ะ ไปเรียกไปได้อีก
ไอ้โอ้โห
กินเหรอ
ของกินบานเลย
กินเหรอ
มาเราก็ต้องกินสิคะ มีปอเปี๊ยะด้วยเดี๋ยวเอาปอเปี๊ยะด้วย
ก็เรานั่ง
นั่งนี้โต๊ะนี้เลย
มีแค่สองที่นะ
กับที่นั่งต้อง
เอาให้นั่งห่างๆกัน นี่ไงเออนี่ก็ได้ ไปแล้วครับบ๊ายบายเดี๋ยวกินข้าวเช้าก่อนสวัสดีทุกคนนะครับ